ได้กี่จุดนะ รถได้2ตู้ได้1เป็น3เท่าไหร่
ไปตีวงให้มันขยายไป ที่ออกไปจากนอกพื้นที่นี้ด้วย
ถ้างั้นสรุปก็คือว่าเราตั้งเป้า3 วันเนี่ย 3,000 ตั้งได้กี่ทีม ได้4 ทีมบวกกับของเดิมเป็น7เนาะเป็น7โอเค
ท่านที่มี
วันก็ปิวนะ
ต่างด้าวนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะ
สำหรับ นายจ้างนะครับ
ในนามของจังหวัดปทุมธานีทุกภาคส่วน วันนี้จะลงมาบริการพี่น้อง ทุกคนให้ได้ วันละ 1,000 คน
นันนิโอ ว่าราชการนี้แค่ยาวแน่ดูเนาะภาษาเลสลาวุสลาวุเลโกเลกาเดกูเมกูเจยาวแน่โอ้ยเด็กกูมาบลังนตีเนาะลนีเนาะละกาละทุ่ง อ๋อละต้องละทุ่ง อ๋อการน้องมาแค่สั่งต้อง အပုံစံတော့နဒီကိုကဒီကဲသူကလူတာရောက်နေမချချဟောဟောရဟောအယူနော်ပြရစစ်ချင်းတော့ဟောလနီကိုလက်ခွန်ကလက်ခွန်
คนรถพระราชทานในการตรวจจาก ตรวจ3 วันเพื่อให้พี่น้องอย่างน้อย 3,000 คนได้รับการเข้าตรวจ วันนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องอย่างดีต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคน
လနီယောနော်နဒီဒီကကိုအဒီပေတော့ဝေဒီသုံးမောစာမောလကောရောက်နေကိုစတာဒူမာလောနဒီကတူလန်
พวกเราตรวจแล้วขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง อย่าให้คนอื่นเข้ามาปะปนกับพวกเรา
ဒူမာလောရောက်နေနဒီလမဘူလမချန်ဟာဒီဝဟာဒီကဒါမာမီရောက်နေခါတော့ချတော့ဒီအိုင်ဒီအားလုံးကနဒီဒီကချလာလာဝေဒီကဘာဒူတဲ့စခိုင်ရောက်နေကိုအဒီလော နာဟောနာဟောဒီလို
เรา เริ่มกันตอนนี้เลย แล้วก็สุดท้ายก็จะประมาณว่า ตอนนี้ถ้าสมมติเราเพิ่ม จำนวน มีป้าพอไหม
ไม่มีครับ
กูจะเคืองไอ้ตอนยังอยู่นะ ยังลึกอยู่เหรอ รู้ว่าอดีตเคยมีไหม แล้วก็ผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการปอดเป็นอะไรไหมอันที่สองก็คือจะเอาพันธุกรรมมาถอดดู ว่ามันมาจากไหนแน่เช่นถ้าสมมติว่ามาจากท่าขี้เหล็กมันจะต้องมีตัวแบบนี้ ถ้ามา